สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผมครับ BGM สี่สิบเจ็ด กับเกม Home Sweet Home Survive ครับผมกับคลิปกระทืบผีนะครับ อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด ครับผม อี พี ที่แล้วนะครับ เราได้ลาดผีสมใจนะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่า อี พี นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ แจ้งรายชื่อกันสักนิดนึงนะครับ มีอ่านิพานะครับ มีปิ๊งนะครับ มีอ่านิพามีสองคนนะ แล้วก็มีเจนครับผม ในแบบโรงพยาบาลร้างนะตึก บี นะครับผม อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นล่างนะ โอเค ผีอะไรยังไม่เห็นนะครับ แล้วก็เราเจอเข็มฉีดยาอยู่ตรงนี้นะ โอเค ท่านพิธีตรงนี้นะครับผม คนหนีผีมาครับ เป็นผีเบลนะครับผม ช่วงนี้ยังไงผีเบลก็ผีฮอตฮิตนะ เพราะเป็นผีฟรีไม่เสียตังค์ โอเคครับ ตอนนี้ปักมาแล้วนะครับ อ่า ตั้งกระถางธูปไปแล้วนะครับ หนึ่งเครื่องนะครับผม เครื่องที่สองกำลังจะมานะครับ มึงหนีไปไหน โอเค หนีผีไปแล้วนะ เดี๋ยวมาตั้งธูปกันก่อนนะครับผม ตั้งกระถางธูปนะ ผีอยู่ไม่ไกลจากเรามากนะครับผม แต่เราจะพยายามเสี่ยงนะ ยี่สิบกว่าเมตรนะ โอเค เปิดกล่องกันสักนิดนึง ไม่ได้คะแนนเลยนะ อ้าว เดี๋ยวนะ นิพานะครับ นิพาแดงไปแล้วนะ เดี๋ยวนะ เอามาโยนไว้ก่อนนะครับ อ่า นิพาล่วงแล้วนะครับ ปิงก็สวดยับนะครับผม ช่วยมันหน่อยนะ เอ้า อีเวน นึก นึกจะไม่สวดก็ไม่สวดซะดื้อๆอย่างนั้นนะ มาแล้ว โอ้โห โดนได้ไงวะ เราว่าเราไวแล้วนะ มันไวกว่าเว้ย มันไวกว่าเราเว้ย
งง งงไอ้สัตว์งง
โอเคครับ หลุดแล้วนะ โอ้โห ตะปู เอ๊ะ เดี๋ยว กล่องเหลืองสิ ไม่ใช่ตะปู เดี๋ยวนะ มันยังเช้าอยู่นะ มืออาจจะไม่นิ่งนะครับผม อ่า นิพาสองนิพาแดงเถือกไปแล้วทั้งคู่นะครับผม
อ้าว โอ้โห ไอ้ควาย
ได้มาเป็นกระถางทูบนะ โอเค ตั้งเครื่องที่สามเลยนะครับ
ว้าว
เรามาสายตั้งเครื่องอยู่แล้วนะ อย่าได้แคร์นะครับ Run ตื่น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 ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ๊ะเอ๋ ยาก็มีทั้งสองอันนะทำไมไม่นี่กัน โอ้โห ยังไม่สวดเลยเครื่องนี้นะครับ
ไอ้สัส
จะทำกันทำไมเยอะแยะสี่เครื่องห้าเครื่องนะ เอาเครื่องนี้ซะหน่อยนะ อยากได้สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยวิ่งนะ วิ่งวนๆไปนะ ไม่เจอผีก็ดีไป อันนี้พามาอีกคนนะครับ ตัวแดงก็ก็อย่ามาส่งเดชนะ อ่า เรียบร้อยครับที่พาล่วงไปแล้วครับหนึ่งนะ
ส้นตีนมึงแบ่งกูบ้างส้นตีนนะแบ่งกูบ้าง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ หกสิบนะ ทำไมเราต้องเหลือสามคนตลอดเลย <laughs> แย่นะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ มันไล่ใครอะ ไล่เรา โอ้โห ไล่กูทำไม
ไอ้สัส
มีเหตุอะไรทำไมต้องต้องไล่กูด้วย กูไปทำอะไรให้มึงเหรอ กูทำอะไรให้มึงเหรอ อีเวน เปิดกล่องหายาก่อนนะ คงจะไม่ได้นะ เพราะว่ายามันไปแล้วสองนะ แต่ก็ต้องวัดดวงดูนะครับผม อ้า เจอยาเว้ย คิดว่าจะไม่เจอซะแล้ว
ว้าว
อะไรจะดวงดีปานนั้น ตะปูอีกอันนึงอยู่ไหนวะ โอ้ยมีคนสู้ผีนะครับผม แถวๆนั้นแหละ มีคน มีคนสู้ผีนะ โอ้โห ชิบหาย แล้วมึงลงมาข้างล่างทำไมเนี่ย ดูซิได้เท่าไหร่แล้ว โอเคครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค มาร์กไว้ก่อนครับว่าเก้าเก้านะ อันนี้น่าจะเป็นตะปูนะครับ อ้าว ไม่ดี ทำตรงนี้ไม่ดี ทำเลมันไม่ดีนะ อย่างน้อยก็ให้มันสักชั้นหนึ่งนะ ให้มันลงมาสักชั้นหนึ่งนะครับ ทำเลมันไม่ดีนะ เอาสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะวิ่งนะ เออ แม่งไม่ได้ติดอะไรเลย โอเคนะครับ ปิ๊งถือวิญญาณไปนะ เพราะฉะนั้นเราต้องสวดนะครับ เราจะปล่อยไม่ได้นะ ปล่อยให้ปิ๊งถือวิญญาณล่อไป สามคนก็แย่อยู่แล้วนะ ตอนนี้เข้าที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ กำลังจะเข้า ห้าสิบ นะ โอเคนะครับ กำลังจะเข้า ห้าสิบ นะ ห้าสิบ แล้วนะครับผม เป็นที่เรียบร้อย กำลังจะ หกสิบ นะครับ แล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ปิ๊งยังรอได้อยู่นะ เราก็สวดยาวๆไปนะครับ อ้าว ปิ๊งเริ่มแดงแล้วนะ
กูโดนอีก กูโดนอีก
ในขณะที่ปิ๊งรออยู่เราจะต้องทำให้ทำประโยชน์ที่สุดนะครับ เยี่ยม ตอนนี้กำลังจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะ
ว้าว
เยี่ยม สองตัวนะครับ เหลืออันนั้นนะครับ อันเดียวนะ เราจะสวยเสร็จเลยนะครับ อันนี้
ว้าว
โอเค มันอยากไล่ก็ไล่ไปนะ อยากไล่ไล่ไปนะ ถือไว้ด้วยนะ ถือหวายไว้ด้วย โอเคครับผม เวลาความบันเทิงเริ่มขึ้นแล้วครับ อ้าว ล่วงคู่เลยทีนี้ อ้าว
อ้าว โอ้โห ไอ้ควาย
อ้าว ล่วงคู่อย่างงี้ แล้วกูจะช่วยใครได้วะเนี่ย งานนี้ เอช พี มันไม่ขึ้นเหรอ มันวาร์ปมาก็เจอเราเลยนะ มันวาร์ปมาก็เจอเราเลยนะเนี่ย โอ้ย ไปละ กูไปละ ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ไปละ โชคดีอีหนู บายบาย
ไอ้สัส
อยู่ไม่ได้นะ เรียบร้อยครับ ต้องขอโทษเพื่อนร่วมทีมด้วยนะ แต่ว่าเราช่วยใครไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะ อ่า เดี๋ยวสามสิบนะครับผม โอเค ดูคะแนนนิดนึงครับ สี่ร้อย ครับ ผีห้าร้อยนะ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับ ใน อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับผม ใครดูแล้วชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ